ท่านประธานที่เคารพ กระผมอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาด สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับผมฟังถ้อยแถลงนำของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านพิชัยณฤทธพันธ์ขออนุญาตที่เอ่ยนาม ก็เห็นความตั้งอกตั้งใจ และผมฟังแล้วก็มีความมั่นใจประกอบกับมาดูเอกสารประกอบการพิจารณา เรื่อง เอ เอช เค เอฟ ที เอ นี้ ก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ ทั้งต่ออาเซียนและก็ต่อประเทศไทย ท่านประธานครับผมมีข้อสังเกตห้าประการ ที่จะได้ มีข้อเสนอแนะ และรวมถึงกลยุทธ์ การเฝ้าระวัง และการตั้งตนอยู่บนความพร้อม ที่จะปรับแก้สถานการณ์ หากสถานการณ์การค้าโลกและการค้าอาเซียนฮ่องกงเปลี่ยนแปลงไป ผมมีข้อสังเกตห้าประการครับท่านประธานครับ ประการที่หนึ่งครับ เอฟ ที เอ ฉบับนี้ เป็นการขยายโอกาสทางการค้า และการลงทุนซึ่งเขาทำอยู่แล้วและฉบับนี้ก็มาปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น ที่ว่าปรับปรุงให้ดีขึ้นปรับปรุงเรื่องอะไรครับ ปรับปรุงอย่างมีนัยสำคัญเรื่องที่หนึ่งก็คือเงื่อนไขทางการค้า เพื่อให้เอื้อต่อการส่งออก และเอื้อต่อการนำเข้าสินค้าระหว่างกันก็คืออาเซียนกับฮ่องกง ส่วนที่สองครับส่งเสริมการลงทุนข้ามพรมแดน เพิ่มโอกาสให้ธุรกิจขยายตัว ท่านประธานทราบเป็นอย่างดีแล้วครับว่าฮ่องกงเนี่ยเป็นประเทศที่มีนโยบายเสรีทางการค้าการลงทุนนักลงทุนในฮ่องกงเนี่ยนะครับสามารถที่จะไปลงทุนในทุกๆประเทศรวมถึงอาเซียนและประเทศไทยนั้นก็เป็นจุดหมายปลายทางหรือเป็นเดสตินีที่ดีที่นักลงทุนของฮ่องกงต้องการจะมาดังนั้นพิธีสารฉบับนี้ จึงตอบโจทย์ครับ ประการที่สองครับเป็นการลดอุปสรรคการค้าระหว่างกัน แก้ไขกฎหมายกฎระเบียบที่เป็นอุปสรรค เช่นมาตรการทางศุลกากร และมาตรฐานสินค้า เพิ่มความโปร่งใสในการดำเนินธุรกิจระหว่างกันนี่ก็เป็นเรื่องดีครับ ประการที่สามครับ เป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจ โครงสร้างพื้นฐานก็ครอบคลุมไปถึงมิติ ของการพัฒนาการเชื่อมโยงด้านมิติโลจิสติกระหว่างฮ่องกงและประเทศอาเซียนรวมถึงไทยด้วย ที่สำคัญครับสนับสนุนโครงการหรือโครงสร้างการลงทุนในประเภท ธุรกิจดิจิทัลและนวัตกรรม พวกลงทุน เอ ไอ ลงทุนคลาวด์ซึ่งจะสอดรับกับเทรนด์การลงทุนระดับโลกในอนาคตก็รองรับไว้ครบถ้วน ประการที่สี่ครับ เป็นการเพิ่มขีดความสามารถของธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ เอส เอ็ม อี เราอาจจะเคยตั้งข้อสังเกตก่อนหน้านี้นะครับว่ากฎระเบียบบางประการนั้นเอื้อเฉพาะกลุ่มทุนผูกขาดหรือกลุ่มทุนขนาดใหญ่ แต่ว่า เอฟ ที เอ ฉบับนี้ครับ คนที่เป็นผู้ประกอบการรายเล็กรายกลางเป็น เอส เอ็ม อี เนี่ยสามารถเข้าถึงการทำธุรกิจ จากไทย ไปฮ่องกง เอื้อ เอส เอ็ม อี ครับให้ได้ประโยชน์ในการเข้าถึงตลาดฮ่องกงได้กว้างขึ้นและง่ายขึ้น ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับว่าไม่ต้องไปโดยสารต่อเรือหลายทอดครับ เอส เอ็ม อี ไทยสามารถพุ่งตรงไปยังฮ่องกงได้ภายใต้ เอฟ ที เอ ฉบับนี้ครับ ประการต่อไปครับ สนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยี และการสร้างนวัตกรรมร่วมกัน และที่สำคัญไปกว่านั้นครับ คือการเปิดโอกาสให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกัน เราเคยได้เห็นนะครับ การร่วมกันในการที่จะแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ของประเทศมหาอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นโซนสหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศสและอีกหลายประเทศ กับประเทศในอาเซียนและไทยนั้น มีลำดับขั้นตอนมีสัญญาณมีวิวัฒนาการที่ดี แต่ว่าในฝั่งฮ่องกงนะครับ ก็สามารถจะพัฒนาได้ ถ้าเราไปดูนะครับ บริษัทเทคชั้นนำของโลกในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา ที่เขาเรียกว่า เจ็ด หุ้นนางฟ้า เป็นหุ้นที่ลงทุนใน เอ ไอ ครับ เขาว่ากันว่าบริษัทใดที่ครอบครอง เอ ไอ หรือครอบครองนวัตกรรมการพัฒนา เอ ไอ มากที่สุด บริษัทนั้นมีโอกาสในการลงทุนในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นบริษัท Apple ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Google หรือแม้แต่ Tesla ก็ตามแต่ ดังนั้นพิธีสารฉบับนี้ครับ จะสนับสนุนจะส่งเสริมการพัฒนาเทคโนโลยี พัฒนานวัตกรรมร่วมกัน และแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างกัน นี่ที่พูดไม่ได้หมายความว่าเราจะไปรอรับความรู้จากเขานะครับ เพราะอธิบายไว้ชัดว่าเป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างอาเซียนกับฮ่องกง ประการที่ห้าครับ มองไปถึงอนาคตครับ ก็คือการส่งเสริมความร่วมมือ ในมิติเศรษฐกิจระหว่างกันเป็นมุมมองระยะยาวครับ ทำให้เกิดความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างอาเซียนและฮ่องกงแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น และจะปูทางไปสู่ความร่วมมือในมิติอื่นๆครับ พูดถึง เอ ไอ พูดถึงเทคโนโลยี ไม่ได้หมายถึงเฉพาะด้านนวัตกรรมนะครับ แต่ในเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยี เพื่ออยู่ได้ในสภาวะโลกร้อนหรือโลกรวน ทำให้คุณภาพชีวิตในมิติสิ่งแวดล้อมของคนไทยคนอาเซียนดีขึ้นด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม ท่านประธานที่เคารพครับ ห้า ประการที่ผมยกมาเห็นได้ชัดเลยครับว่า พิธีสารฉบับนี้จะช่วยปรับปรุงข้อตกลง จะเติมเต็มส่วนที่บกพร่องให้สอดคล้องกับสถานการณ์การค้าหรือเศรษฐกิจของโลก ท่านประธานครับ การเปลี่ยนแปลงของผู้นำในประเทศมหาอำนาจของโลก เขาบอกว่าเป็นการนับหนึ่งสงครามการค้าโลก ระหว่างสองมหาอำนาจยักษ์ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งสหรัฐอเมริกาและก็ฝั่งจีน แต่พิธีสารฉบับนี้ครับ ไม่ใช่การนับหนึ่งครับ แต่จะเป็นการต่อยอดคือการนับสอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆ ดังนั้น เอฟ ที เอ จึงไม่ใช่แค่ Free Trade Area นะครับ แต่จะเป็นฮ่องกงนั้นจะเป็น safe zone ให้กับไทยและอาเซียน แต่สำคัญว่าเราต้องใช้และอยู่ใน safe zone อย่างมีกลยุทธ์ ควบคู่ไปกับการตั้งรับและประเมินสถานการณ์อย่างละเอียด รวมถึงตั้งตนอยู่บนความพร้อมใน เอฟ ที เอ ฉบับนี้นะครับ ที่จะสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน รวมถึงศึกษาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกันที่จะเกิดขึ้น ผมจึงขอสนับสนุน เอฟ ที เอ ฉบับนี้ครับ ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ